หกท่าอุ้มที่ห้ามทำเด็ดขาดสำหรับทารกหรือว่าลูกของเรามีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่กำลังเลี้ยงลูกกำลังอุ้มลูก เอ๊ะจะอุ้มวิธีไหนจะอุ้มแบบไหน แล้วมีท่าอุ้มแบบไหนบ้างที่เราไม่ควรจะอุ้ม เพราะถ้าเราอุ้มขึ้นมานะคะ อาจจะเกิดอันตรายกับตัวของลูกเองได้ วันนี้เราไปฟังกันเลยนะคะว่า หกท่าอุ้มหรือว่าท่าอุ้มอันไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยง ท่าอุ้มที่หนึ่งนะคะสำหรับเด็กทารกแรกเกิดนะคะ หรือว่า ศูนย์ถึงสาม เดือนนะคะ อุ้มที่ไม่ได้ประคองศีรษะ หรือว่าไม่ได้ประคองหลังของลูกนั่นเองนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณคอ แล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณหลังของทารกนะคะ โดยเฉพาะช่วง ศูนย์ถึงสาม เดือนแรกเกิดเนี่ยยังพัฒนาไม่เต็มที่ยังไม่แข็งแรง ถ้าคุณพ่อคุณแม่อุ้มแล้วไม่ประคองบริเวณศีรษะหรือไหล่หรือบริเวณหลัง ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับลูกได้ เพราะฉะนั้นการอุ้มที่ดีนะคะ เวลาอุ้มลูก ไม่ว่าจะอุ้มลูกกินนมหรือว่าอุ้มลูกเวลาที่ร้องไห้ จะต้องนะคะประคองทั้งศีรษะแล้วก็หลังลูกขึ้นมานั่นเอง อันที่สองนะคะ ถ้าลูกวัย สามถึงหก เดือนขึ้นไปแล้ว ถึงแม้ลูกของเราจะเริ่มคอแข็งนะคะ แต่ว่าหลังของน้องยังไม่คอแข็งหรือว่ายังเจริญเติบโตได้ไม่ดีไม่เต็มที่พัฒนาได้ไม่ดีนะคะ ถ้าคุณแม่อุ้มเด็ก สามถึงหก เดือน สมมุติอุ้มพาดบ่านะคะ หลังกินนมเสร็จอุ้มเรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะไม่ทำการประคองหลังเนี่ย อาจจะให้กล้ามเนื้อหลังของลูกเนี่ยค่ะเกิดการอักเสบขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะคอแข็งแล้ว สาม เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ เวลาอุ้มก็ยังจะต้องประคองบริเวณส่วนหลังไว้ก่อน ท่าที่สามนะคะ คือห้ามอุ้มเขย่าหรือว่าห้ามอุ้มโยน บางคนอุ้มลูกเป็นไงคะ ชอบอุ้มเขย่าเวลาลูกร้องหยุดร้องนะคะ อ่า อย่า อย่าร้องอะไรเงี้ย เขย่าลูก หรือว่าบางคนเป็นไงโยนลูกนะคะ อุ้มท่าโยน ลูกอาจจะชอบลูกอาจจะตกใจหรืออยากทำให้ลูกแบบดีใจอะไรเงี้ย ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราอุ้มเขย่าหรือว่าอุ้มโยนเนี่ย อาจจะเกิดผลร้ายต่อสมองของทารกได้ อุ้มท่าที่สี่ที่ไม่ควรจะอุ้มก็คือ ห้ามอุ้มลูกในท่าที่คอพับนะคะ คอเนี่ยพับเกินไป หรือว่าคอหงายจนเกินไป บางคนอุ้มลูกมาไม่ประคองคอเป็นไงคะ คอหงายหรือว่าคอแอ่นเกินไป อันนี้ก็ทำให้ลูกเนี่ยค่ะ มีการ หายใจที่ไม่สะดวกได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาอุ้มลูกทุกครั้งควรสำคัญที่สุด ประคองบริเวณศีรษะบริเวณคอ แล้วก็หลังแล้วก็ไหล่ของลูกนั่นเอง อย่าให้พับนะคะ หรือว่าอย่าให้หงายจนเกินไปนั่นเอง อันที่สี่นะคะคืออุ้ม ในท่าใส่เอวนะคะ เท้าใส่เอวเนี่ยห้ามทำเด็ดขาดนะคะ ถ้าเด็กยังตัวเล็กๆนะคะ เด็กยังนั่งไม่ได้นะ ยังเดินยืนไม่ได้นะคะ อย่าอุ้มลูกนะคะ เอาเท้าใส่เอวแบบนี้นะคะ ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะ เดี๋ยวกล้ามเนื้อของลูกเนี่ยจะอักเสบได้ นะคะ เพราะฉะนั้นลูกก็ไม่สุขสบายด้วยแหละ ถ้าเราลูกยังเดินไม่ได้แล้วเรามาอุ้มใส่เอวนะคะ ทำให้ ลูกก็ไม่สุขสบายนะคะ ร้ายแรงก็อาจจะกล้ามเนื้ออักเสบได้ แล้วก็ท่าอุ้มที่ห้าก็คือที่ไม่ควรจะอุ้มนะคะ ก็คืออุ้มลูกนอนหลับเป็นเวลานานๆนะ คือเราอาจจะแบบทั้งไม่สบายทั้งเมื่อยด้วยแหละนะคะ ลูกก็อาจจะคอพับคออ่อนคอแหงนเกินไปหรือคอพับจนเกินไปก็อาจทำให้ลูกไม่สุขสบาย หรือว่าทำให้เกิดนะคะการอักเสบของกล้ามเนื้อได้ เพราะฉะนั้นห้าท่าอุ้มนะคะที่เราควรหลีกเลี่ยงก็คือช่วง ศูนย์ถึงสาม เดือน ท่าที่หนึ่งนะคะให้ห้ามอุ้มโดยที่ไม่ประคองคอและก็หลัง อันที่สองนะคะถึงแม้ลูกจะเริ่มคอแข็งแล้วนะ สามเดือน หกเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยอย่าลืมประคองหลังทุกครั้งนะคะ เพราะว่าถึงแม้คอจะเริ่มแข็งแต่หลังของน้องนะคะยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ อุ้มที่สามคืออย่าอุ้มแล้วก็เขย่าเด็ดขาดเพราะอาจจะมีผลกับทารกได้ อันที่สี่นะคะคืออุ้ม คอพับหรือว่าคอแหงนหน้าจนเกินไป อันนี้ก็อาจจะทำให้ลูกมีการหายใจที่ผิดปกติหายใจไม่สะดวกได้ หรือเกิดกล้ามเนื้ออักเสบได้ แล้วก็อันที่ห้าอย่าอุ้มนะคะ เท้าใส่เอวแบบนี้นะ ถ้าลูกยังไม่เดินนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้ แล้วก็อันที่หกคืออุ้มลูกนอนนะคะ หลับอย่าให้หลับนานจนเกินไปโดยท่าอุ้มนะคะ คุณแม่ก็เมื่อย ลูกก็ไม่สุขสบาย เดี๋ยวเกิดการอักเสบนะคะ ของกล้ามเนื้อลูกได้นั่นเอง นี่คือหกท่าที่คุณแม่ไม่ควรจะอุ้มนะคะ ส่วนทารกที่ควรจะอุ้มก็คือถ้าเด็กอายุ ศูนย์ถึงสาม เดือนนะคะ สำคัญที่สุดเวลาอุ้มก็บอกแล้วนะคะ ให้ประคองคอและหลังนะคะ ห่อผ้านะคะนะข้อพับตรงนี้อ่าศีรษะเด็กนะคะ อยู่ตรงข้อพับ ประคองคอประคองหลัง แล้วก็มืออีกข้างนึงมาที่ก้นของลูกนะคะ แล้วก็ถ้า สามถึงหก เดือนขึ้นไปก็อย่าลืมนะคะ ประคองหลังทุกครั้ง แล้วก็หกเดือนขึ้นไป ถ้าลูกเริ่มที่จะนั่งแล้ว ก็ไม่ควรจะอุ้มลูกตลอดเวลา ให้เขานั่งด้วยนะคะ เขาจะได้ฝึกการนั่งฝึกการคลานนะคะ ให้มีพัฒนาการที่สมวัยเมื่อเขาโตขึ้น ไม่ใช่เราอุ้มตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ไม่อุ้มลูก เขาเรียกอะไรอะ บ่อยๆนะคะ ถ้าเขามีพัฒนาการเช่นการคลานแล้วนะคะ การเริ่มเดินอะไรแล้วก็ควรจะส่งเสริมพัฒนาการเขานะคะ ไม่ใช่การอุ้มตลอดเวลาอุ้มทุกครั้งลูกก็ชอบบางครั้งใช่ไหมคะ ลูกอยากให้อุ้มอ่าให้เอาใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราก็ต้องมีการอุ้มบ้าง มีการหัดตามฝึกตามพัฒนาการของลูกด้วยนะคะ เขาจะได้มีพัฒนาการที่โตตามไปนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่มือใหม่ในเรื่องของท่าอุ้มเด็ก นะอะไรบ้างที่ห้ามอุ้ม ห้ามอุ้มท่าไหน หรือว่าอะไรท่าไหนที่ควรจะอุ้มนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ ความรู้ดีนำมาฝากในทุกๆวันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ